ทีนี้ในบทที่ 2 นะครับผมเราจะมาพูดถึงการรวมค่าความคลาดเคลื่อนนะครับผมเขาจะเรียกกระบวนการนี้ว่า Error Propagation นะครับผม ทีนี้ เนื่องจากว่าในการทดลองแต่ละการทดลองเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะใช้เครื่องมือที่มันแตกต่างกันนะอย่างเช่นว่าการทดลองหาความเร่งโน้มถ่วงของโลกนะโดยการแกว่งลูกตุ้มนาฬิกานะก็คือเราก็มีลูกตุ้มนะครับแล้วเราก็มีนาฬิกานะลูกตุ้มเนี่ยเราผูกด้วยเชือกนะเวลาเราวัดความยาวเชือกเนี่ยเราก็ใช้ไม้บรรทัดนะครับซึ่งไม้บรรทัดแต่ละอันก็จะมี error ของตัวมันเองนะครับผมแล้วก็นาฬิกาก็มี error ของมันเช่นเดียวกันนะแต่ว่าโดยปกติคือเวลาเราทดลองเนี่ย วัดคาบเนี่ยเราก็จะทดลองหลายครั้งนะดังนั้นเนี่ย error นะครับก็คือ เป็นการที่เกิดจาก เนื่องจากว่าเราแกว่งหลายครั้งนะพอแกว่งหลายครั้งเนี่ยนะครับการวัดก็จะมีความคลาดเคลื่อนขึ้นมานะดังนั้นเราก็จะมี error จากเวลา นะครับอีกทีหนึ่ง ทีนี้ error ของการวัดความยาวเนี่ยกับ error ของการวัดคาบเนี่ยก็จะไปส่งผลให้ได้เจ้าตัวความเร่งโน้มถ่วงของโลกจะได้ค่า error ของเจ้าตัวค่าความเร่งโน้มถ่วงโลกมาอีกทีหนึ่งครับผม ตัวอย่างของการ ทำ error propagation เนี่ยสมมติว่าเรามีตัวเลข a b อยู่นะซึ่งทั้ง a ทั้ง b เนี่ยมันมีค่าความคลาดเคลื่อนอยู่นะครับผมถ้าเราตัวเลข ที่มีความคลาดเคลื่อนเนี่ยเอามาบวกลบคูณหารกันเสร็จปุ๊บแล้วความคลาดเคลื่อนรวมเนี่ยจะมีค่าเป็นเท่าไหร่กระบวนการนั้นเนี่ยเราเรียกว่า error propagation นะครับผมถ้าสมมติเรามีตัวเลขมุมอยู่นะเรามีค่ามุมอยู่นะครับผมเราต้องการหาค่าตรีโกณมิติของมันนะ sin cos tan ทั้งหลายเนี่ย ค่าที่ได้เนี่ยเวลาเราจะตอบค่า error เนี่ยเราจะหายังไงนะครับผมหรืออันที่มันถ้ามันเป็นฟังก์ชันนะครับผมอยู่ในรูปของการ หารกันการยกกำลังกันนะครับผมหรือฟังก์ชันใดๆนะครับ โอเคทีนี้ error รวมของ ทุกตัวนะครับทุกตัวแปรนะครับสมมุติว่า ตัวแปร q ตัวนี้นะครับผมตัวแปร q ตัวนี้เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันที่มันขึ้นอยู่กับตัวแปร x ตัวแปร y ตัวแปร z นะครับหรือตัวแปรอื่นๆเนี่ยแล้วแต่นะครับไม่จำเป็นต้องเป็น x y z เฉยๆนะอาจจะมีมากกว่า z ก็ได้นะครับผม Error ที่เรารายงานเนี่ยนะครับผม จะตัว error ที่เรารายงานตัวนี้นะครับผมก็จะต้องหาได้จากสมการก็คือ square root <coughs> ของ error ที่ได้จากตัวแปร x ยกกำลังสองก็คูณด้วยฟังก์ชัน q partial เทียบกับตัวแปร x ยกกำลังสองบวกกับ error <coughs> ของ y ยกกำลังสอง คูณกับ partial ของฟังก์ชัน q เทียบกับ y ยกกำลังสองแล้วก็ error ของ z แล้วก็ทำต่อๆไปเรื่อยๆนะนี่คือเป็นส่วนหลักเนี่ยที่เราควรต้อง จำเอาไปใช้นะครับ โอเคยกตัวอย่างนะเวลาเราหาสูตร error ที่ได้จากความคลาดเคลื่อนเนี่ยที่เกิดจากการบวกลบกันนะครับผม พอเราบวกลบกันเสร็จปุ๊บสิ่งที่เรา ได้ก็คือนะครับผมเราเจ้าตัว q ตัวนี้นะถ้าเราเอา x บวกกับ y x เนี่ยมันคือค่าเฉลี่ย x bar แล้วก็บวกกับ delta x y คือ ค่าเฉลี่ยของ y บวกกับ delta y เวลาเราแทนเข้าไปในสูตรหลักข้างต้นนะครับผม เราก็จัดการแทนตรงไหนมี q เนี่ยเราก็แทนด้วยฟังก์ชันของเรานะก็คือเจ้าตัว x บวก y นะครับผม พอแทนเสร็จปุ๊บเราก็จัดการ partial ให้มันให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะก็ได้ออกมาเป็น1นะครับผม แล้วเราก็ได้ออกมาว่า error นะครับผม ในกรณีที่ ฟังก์ชันของเรานี้มันคือฟังก์ชันการบวกกันก็คือเอา error ของแต่ละ ตัวเนี่ยมายกกำลังสองแล้วมาบวกกันได้เท่าไหร่ปุ๊บถอด square root ในกรณีที่เราเอามา ฟังก์ชันลบกันนะครับผมฟังก์ชันลบกันเนี่ยสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ออกมาเนี่ยก็ยังคงเป็นเครื่องหมายบวกอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนี่ตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกอยู่เหมือนเดิม โอเคนะ ดังนั้นสรุปก็คือเนี่ยถ้า ฟังก์ชันไหนที่มันเป็นการลบกันเนี่ยเราเอา error ของแต่ละ ค่าเนี่ยยกกำลังสองมาบวกกันแล้วก็ถอด square root มันออกมานะครับ ให้เรา จดก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเราจดเสร็จแล้วบอกอาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์จะได้ไปสไลด์ถัดไป
เสร็จแล้วค่ะอาจารย์
เห็นไหมคือจดค้างจากเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
โอเคนะครับ ทีนี้นะครับในการบวก ลบความคลาดเคลื่อนนะนั่นคือ เอา เดลต้านะครับผมสมมติว่าเรามีตัวแปร x y z อยู่นะครับผมเอา delta x ยกกำลังสองบวกด้วย delta y กำลังสองบวก delta z กำลังสองก็ถอด square root ออกมา ตัวอย่างนะครับถ้าเราเอา a กับ b นะมา เป็นตัวเลขที่มันมี error ทั้งคู่นะครับผมค่อยหาค่า a บวก b กับ a ลบ b นะครับผม ทีนี้นะครับผมมันก็จะมีส่วนที่เราเรียกว่าเจ้าตัวค่า a เฉลี่ยนะแล้วก็ delta a นะครับก็ ค่า b เฉลี่ยแล้วก็ delta b ครับ ค่าที่เราจะรายงานนะค่าที่เราจะรายงานนะครับ มันคือเอาค่าเฉลี่ยเนี่ย ถ้าในกรณีเรามาบวกกัน เอาค่าเฉลี่ยของมันเนี่ยมาบวกกัน ส่วน error ของมันเนี่ยเอามายกกำลังสองแล้วก็ ค่อยมาบวกกันแล้วก็ถอด square root อีกทีหนึ่งนะครับผม ที่ค่าเฉลี่ยมาบวกกันแบบทื่อๆเลยนะครับ ก็ส่วน error ของมันเนี่ยยกกำลังสอง ก็มาบวกกัน นะครับ ก็ได้ค่า มาประมาณ 0.6 นะครับดังนั้นเนี่ย ค่า a บวก b เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 286.1 ก็บวกลบ 0.6 เซน อันนี้คือกรณีที่เอามาบวกกันนะแต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่เอามา ลบกันนะครับ กรณีที่เอามาลบกันเนี่ยค่า ของการรายงานนะครับผม ก็จะมีค่าเท่ากับค่าเฉลี่ยเอามาลบกัน ส่วนเจ้าตัว error เนี่ยเอามาบวกกันเหมือนเดิมนะคือของ error เนี่ยเครื่องหมายมันไม่เปลี่ยนนะครับ มีค่าเฉลี่ยมา ลบกันนะครับ ก็ได้มาเท่ากับ ติดลบ 238.9 แล้วก็บวกลบ 0.6 เซน <coughs> สังเกตนะว่า error ที่ได้จากการบวกการลบเนี่ยมันจะเท่ากัน ทีนี้นะครับผม ถ้าสำหรับการคูณการหารกัน การคูณการหารกันนะก็คือ เราก็ เอามา เจ้าตัวเอามา diff ก่อนนะครับผม เอามา diff ก่อนเสร็จ เอามา partial diff ให้เสร็จก่อนนะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยแทนค่าลงไปนะครับผม คำว่าแทนค่าลงไปก็คือเราก็เอาค่า เฉลี่ยลงไปนะครับผมก็อย่าลืมนะว่าเวลาค่าถ้าสมมติว่าเรามีค่า q ของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันของ x กับ y นะครับผม x ของเราเนี่ยก็คือค่าเฉลี่ยแล้วก็บวกกับ delta x y คือค่าเฉลี่ยบวกกับ delta y นะครับผม แล้ว คำถามคือ error เนี่ยจะออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับผม ค่าที่ เรารายงานนะครับ นั่นคือ ค่าเฉลี่ยของ q แล้วก็บวกลบกับ delta q ซึ่ง delta q ในที่นี้นะครับแล้วก็ partial เทียบกับ partial มันไปก่อนนะครับผม partial เทียบตัว q ไปก่อน partial เสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยแทนค่าเฉลี่ยลงไปนะครับผมสมมติว่าเราตรงไหนมี q นะครับผมแล้วก็แทนด้วย x คูณกับ y ตรงไหนมี q ก็แทนด้วย x คูณกับ y ทีหนึ่งนะครับผมหลังจากนั้นปุ๊บพอเรา partial เสร็จปุ๊บเนี่ย partial x คูณกับ y เทียบกับ x เนี่ยก็ได้มาเป็น y partial y เทียบกับ partial x คูณกับ y เทียบกับ y เนี่ยก็ได้มาเป็น x นะครับก็จะเหลือเจ้าตัว x กับ y เจ้าตัวนี้นะให้เราใช้เป็นค่าเฉลี่ยนะครับผม จากนั้นก็จัดการ ย้ายข้างแก้สมการหน่อยหนึ่งนะครับผม เราก็ได้ออกมาว่าเจ้าตัว partial ครับผม ดึงตัวร่วมออกมานะก็คือเอาเป็นว่าคือเอาค่า q ค่า x กับ y เนี่ยนะครับผมหารตลอดนะครับผม ในสมการบนล่างเนี่ยแปลว่าหารนะครับด้วยเจ้าตัว q นะครับผมตลอดพอหารตลอดเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในเจ้าตัว เดลต้า y ตัวนี้นะก็จะหายไปก็จะเหลือเฉพาะแค่เดลต้า x เฉยๆนะ เจ้าตัวเดลต้า x ตัวนี้นะก็จะหายไปจะเหลือเฉพาะแค่เดลต้า y นะครับสรุปสุดท้ายก็คือ error นะครับที่เกี่ยวข้องกับการหารเนี่ยมันจะซับซ้อนหน่อยหนึ่งนะครับก็คือการคูณการหารเนี่ยจะได้ error ที่ออกมา ที่มันแตกต่างกันนะครับผมก็คือ ค่าเฉลี่ยนะครับคูณกับ นะครับผมค่าเฉลี่ยคูณกับ เดลต้า error ของ x กำลังสองแล้วก็หารด้วยค่าเฉลี่ย กำลังสองแล้วก็เดลต้า y หารด้วย y เฉลี่ยทั้งหมดยกกำลังสองหรือเขียนแบบนี้ก็ได้นะก็คือ error ของการคูณกันหรือว่าการหารกันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ ค่าเฉลี่ยนะครับของ q แล้วก็คูณด้วย square root ของ delta x หารด้วย x bar ทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับ delta y หารด้วย y bar ทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับ ส่วนการหารกันก็ทำแบบเดียวกันนะครับผมลองไปดู สุดท้ายจะได้คำตอบมาเหมือนกันเป๊ะเลย ฉะนั้นการคูณการหารเนี่ยจะสูตรคล้ายกันนะครับ เดี๋ยวเราลอกไปก่อนนะถ้าเราลอกเสร็จแล้วบอกอาจารย์ด้วยนะครับ
เสร็จแล้วค่ะอาจารย์
โอเคครับ ไปต่อนะอันนี้คือสรุปก็คือ ในการคูณหารกันนะครับผม ในการคูณหารกัน นะครับก็จะเป็นสูตรเดียวกันนะครับก็คือเอา delta x หาร x นะแล้วก็ ยกกำลังสองบวกกับ delta y หาร y เฉลี่ยยกกำลังสองนะครับแล้วก็บวก delta z นะ ทีนี้มาดูตัวอย่างข้างล่างนะคือสมมติว่าเราให้หาความเร็วนะความเร็วสูตรมันก็คือระยะทางหารด้วยเวลาอันนี้คือเวลานะไม่ใช่ค่านะครับ อันนี้ เอาแค่ขนาดของความเร็วก่อนนะครับผม โอเคถ้าสมมติว่าเจ้าตัวระยะทางนี่คือ100บวกลบ5เมตรแล้วก็เวลาคือ10บวกลบ 0.5 วินาทีนะครับผมวิธีการก็คือเราหาค่าที่ดีที่สุดก่อนนะค่าที่ดีที่สุดจริงๆคือมันคือค่าเฉลี่ยนะครับผม มันก็คือค่าเฉลี่ยนะครับเท่ากับ x เฉลี่ยแล้วก็หารด้วย เวลาเฉลี่ยนั่นเอง นะครับผมก็คือก็100หารด้วย10ก็ได้ออกมาเป็น10เมตรต่อวินาทีนะครับส่วนเจ้าตัว error ของมันนะครับผมก็คือ เอาเจ้าตัว delta x แล้วก็หารด้วย x เฉลี่ยแล้วก็บวกกับ delta t แล้วก็หารด้วย t เฉลี่ยนะครับอันนี้เขาใช้เป็นเครื่องหมาย v base นะครับผมอย่าลืมนะว่ามันอาจจะใช้เป็นค่าเฉลี่ยได้นะว่าเป็นค่าที่ดีที่สุดก็ได้นะครับผม ก็ได้ออกมาเท่ากับ ไอ้เจ้าตัวก้อน อย่างเจ้าตัวก้อนนี้นะครับผมจะเขียนขยายทีหนึ่งนะก็คือ5แล้วก็หารด้วย100นะครับทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ delta t คือ 0.5 แล้วก็หารด้วย10นะครับตัวนี้เล็กนิดหนึ่ง 0.5 แล้วก็หารด้วย10ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วก็ ถอดรากที่2นะครับผม ส่วน delta v ตัวนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ v เฉลี่ยนะครับ v เฉลี่ยก็คือ ตรงนี้นะครับผม v เฉลี่ย ก็จะได้เจ้าตัว delta v ออกมานะครับเท่ากับ 0.7 นะครับผมเพราะตรงนี้มันคือ 10 เมตรต่อวินาทีครับแล้วก็คูณด้วย ตัวเลขที่มันอยู่ในวงเล็บนะครับผม ตัวเลขที่มันอยู่ใน square root นะจะได้ออกมาเป็น 0.07 ครับจะได้ครับ 0.7 นะครับ เมตรต่อวินาที แต่เนื่องจากว่าตัวเลขที่มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันเป็นเลขที่ไม่มีทศนิยมอยู่นะครับผม ดังนั้นเราก็ต้องปัดขึ้นมานะจาก 0.7 เนี่ยเป็น 1 เมตรต่อวินาที เห็นไหมทีนี้ถ้าในกรณีที่มันเป็นฟังก์ชันใดๆที่มันไม่ใช่บวกลบคูณหารกันนะอย่างเช่นฟังก์ชัน sin cos tan นะ วิธีการหาตัว error ก็คือ เรา diff ฟังก์ชันนั้นนะเทียบกับตัวแปรแล้วก็คูณกับ error อีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้คือเจ้าตัว error นะ ครับอย่างเช่น ถ้าเรามีมุมนะครับ 20 แล้วก็บวกลบ 3 องศานะครับ error ของมันนะครับผมก็คือ 3 องศานะเจ้าตัว 20 ตัวเนี้ยมันคือค่าเซตาเฉลี่ยก็ได้นะครับผม ค่อยหา cos theta นะครับผมแล้วก็โดยปกติทั่วๆไปเนี่ยถ้าเราไม่มี error นะครับเราก็กดเครื่องคิดเลขเลยนะว่า cos ของ 20 องศาเท่ากับเท่าไหร่ตอบแต่ถ้าเกิดมี error เสร็จปุ๊บเราจะเอาเจ้าตัวเลขเอา error ของมุมเนี่ย cos theta เนี่ยจะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับผมโอเคแล้วก็จัดการหาค่า cos 20 องศาเสร็จก่อนนะ error ของ cos theta เนี่ยมันคือเอาสังเกตนะว่าตัวนี้คือ q ตัวนี้คือ q ตัวนี้คือเซต cos theta ตัวนี้คือ cos theta แล้วก็เอาไป diff นะครับแล้วก็คูณกับ delta คูณกับ delta theta อีกทีหนึ่งแต่ delta theta ตัวนี้ต้องอยู่ในหน่วยของเรเดียนนะครับผมก็คือมุมที่บอกมาตรงนี้มันเป็นมุมในหน่วยขององศา แล้วก็ค่อยแปลงให้อยู่ในหน่วยของเรเดียนอีกทีหนึ่งนะครับผม3องศาก็คือ 0.05 เรเดียนนั่นเองนะครับผมแล้วก็จัดการแทนค่าลงไปนะก็คือ delta theta ในหน่วยของเรเดียนนะครับ diff cos นะครับ diff cos ได้ออกมาเป็นติดลบไซน์นะแต่บังเอิญว่ามันอยู่ในเครื่องหมายค่าสมบูรณ์นะก็เลยใช้เป็นบวกไซน์เซตานะครับผมก็จะได้แค่ตัวเดลต้านะครับของ error ของเจ้าตัว cos theta เนี่ยเท่ากับ 0.02 คำตอบสุดท้ายก็คือเราเอาตัวเลขนะครับ cos ของมุม 20 องศาก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ cos 20 องศานะครับผมบวกลบกับเจ้าตัว error ของ cos theta ตัวนี้อาจารย์ขอแก้เป็น cos theta เฉยๆพอนะโอเคนะอันนี้คือกรณีที่ฟังก์ชันของตัวแปรเดี่ยวๆนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีอยู่หลายตัวแปรนะครับผมสิ่งที่เราทำก็คือเราก็ทำแยกไปทีละตัวแปรนะก็คือเราก็ยกสูตรเหมือนกับสูตรตั้งต้นเราแหละนะครับผมคือเราก็หาเจ้าตัว error ที่ได้จากเจ้าตัว x ก่อนนะก็จะเรียกว่าเป็น delta q ห้อย x นะครับผมแล้วก็ error ที่ได้จากตัว y นะครับ error ที่ได้จากตัว z ในกรณีที่ฟังก์ชัน q ตัวนี้นะมันมีเฉพาะแค่ x y z ทีนี้ มาดูต่อ นะครับผม ทีนี้สมมติว่าเรามีฟังก์ชัน q อยู่นะ q เนี่ยมันขึ้นกับตัวแปร x ตัวแปร y 2 ตัวนะครับผม แล้วสิ่งที่เขา ให้หาก็คือเนี่ยถ้าให้ x มานะ3บวกลบ 0.1 แล้วก็ y 2บวกลบ 2.0 บวกลบ 0.1 เนี่ย ให้เราหาเจ้าตัว x กำลัง2คูณกับ y ลบกับ x คูณกับ y กำลัง2เนี่ยว่ามันมีค่าเท่าไหร่ ไอ้เจ้าตัวเลขคูณกันธรรมดาไม่มีปัญหานะแต่ปัญหาคือเจ้าตัว error เนี่ยนะครับว่าจะหายังไงวิธีการก็คือเนี่ย เนื่องจากว่ามันขึ้นกับ2ตัวแปรนะเราต้องหา error ของ q ที่ขึ้นกับตัวแปร x กับ error ของ q ที่ขึ้นกับตัวแปร y error ของ q ที่ขึ้นกับตัวแปร x เนี่ยนะครับผมก็คือ เราหา partial ของ q เทียบกับ x ก่อนแล้วก็คูณกับเจ้าตัว delta x นะครับนั่นก็คือแทนค่าลงไปนะครับผม q คือ x กำลังสอง y ลบกับ x คูณกับ y กำลังสองแล้วก็ partial diff มันออกมา พอ diff มันออกมาเสร็จปุ๊บได้มาเป็น 2xy แล้วก็ ลบด้วย y กำลังสองนะครับหน้าที่เราคือ x ตัวนี้นะแทนด้วยเลข3นี่ x ตัวนี้นะ แทนด้วยค่าเฉลี่ยนะครับอันนี้คือ delta x y เลข2ตัวนี้คือ y เฉลี่ยนะแล้วก็ 0.1 ตัวนี้คือ delta y วิธีการคือหลังจากที่เรา diff เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยสิ่งที่จะทำก็คือเราแทนด้วย x เฉลี่ยแล้วก็ y เฉลี่ยลงไปนะ diff ให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยแทนด้วย x เฉลี่ย y เฉลี่ย ในตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ 0.8 ทีนี้ error ที่ขึ้นกับตัวแปร y ก็ทำแบบเดียวกันนะก็คือเอาฟังก์ชัน q เนี่ยแทนด้วย x กำลังสอง y ลบกับ x y กำลังสองแล้วก็ diff แล้วก็ partial เทียบกับตัวแปร y แล้วพอ partial เสร็จปุ๊บ ได้เท่าไหร่แล้ว x เนี่ยก็แทนด้วย x bar แล้วก็ y ก็แทนด้วย y bar แล้วก็ delta y ก็แทนตามที่โจทย์เขากำหนดมาให้ จะได้ออกมาเท่ากับ ครับ 0.3 โอเคนะได้2ตัวนี้ออกมานะก็คือ delta qx แล้วก็ ตัวนี้เขาเรียกเป็น delta qy ครับ delta qx delta qy ทีนี้เราก็จัดการแทนค่าลงไปนะครับผม แล้วก็ถอด square root ก็ได้ออกมาเป็น 0.9 คำตอบสุดท้ายก็คือเนี่ย q ที่เราได้นี่คือจะได้ออกมาเท่ากับ q ที่ได้มาเนี่ยจะเท่ากับ q เฉลี่ยแล้วก็บวกลบกับ error ของ q เฉลี่ยนะครับก็คือ6นะครับผม หามาจากไหนล่ะเจ้าตัว Q เฉลี่ยเนี่ย Q เฉลี่ยก็คือ ในเจ้าตัว Q เฉลี่ยตรงนี้เขาไม่ได้เขียนนะ Q เฉลี่ยนั่นคือก็ x อ่ะ x ก็คือ3กำลัง2คูณกับ y อ่ะ y คือ2แล้วก็ลบกับ x ก็คือ3คูณกับ y ก็คือ2ยกกำลัง2นะก็ได้ออกมาเท่ากับ6เห็นไหมครับ อ่ะ ทีนี้นะอันนี้เป็น ขออนุญาตให้เป็นการบ้านเลยกัน เพราะนี่คือเป็นสิ่งที่เราเจอกันในแลบนะครับผม ถ้าเราหาทดลองในการแกว่งเชือกตัวลูกตุ้มนะ แล้วก็ได้ความวัดความยาวเชือกเนี่ยได้ 92.95 บวกลบ 0.1 เซนแล้วก็คาบการแกว่งเนี่ยได้ 1.936 บวกลบ 0.004 วินาทีเนี่ยนะครับทีนี้เราก็จัดการหาเจ้าตัว g นะ g ก็จะมีค่ากับ 4 พายกำลังสองก็หารด้วย L ส่วนด้วยคาบกำลังสองนะครับผม หน้าที่เราก็คือ ไปหามานะว่า คำตอบเนี่ยนี่คือคำตอบนะ ได้เท่านี้นะครับผม นั่นก็คือฟังก์ชัน g ของเราตัวนี้นะครับผมฟังก์ชัน g ของตัวเนี้ยมันจะขึ้นอยู่กับตัวแปร L กับตัวแปร t นะครับผม ให้เราหาออกมานะว่ามันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะทีนี้อาจารย์ใบ้สักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะก็คือค่าตรงนี้คือค่า g เฉลี่ย ค่า g เฉลี่ยเนี่ยก็คือ อาจารย์ขอใช้เป็น g เฉลี่ยกันนะ g เฉลี่ยก็คือ4พายกำลังสองก็คูณด้วย ค่า L เฉลี่ยแล้วก็ หารด้วย คาบ เฉลี่ยยกกำลังสอง ก็ได้มาเท่านี้นะแต่หน้าที่เราคือหาเจ้าตัว delta G ออกมานะครับผมซึ่ง delta G ตัวนี้นะอาจารย์ใบ้มาให้นะว่ามันต้องเป็น G เนี่ยที่เราต้องเอาฟังก์ชัน G ตัวนี้นะมาดิฟเทียบกับตัวแปร L ได้เท่าไหร่ยกกำลังสอง แล้วก็ฟังก์ชัน G ตัวนี้นะที่ ใช้ตัว G ที่เป็นเกี่ยวข้องกับเจ้าตัวคาบยกกำลังสอง เดี๋ยวนะอันนี้คือ ถือว่าเป็นการบ้านนะครับผม ส่ง สัปดาห์หน้านะครับผม ให้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่า ตอบ error ของ G ได้ประมาณ 4 นะครับเซนติเมตรต่อวินาทีกำลังสองไม่ต้องแปลงเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ จบสำหรับ บทที่2นะ มีใครจะถามอะไรไหมบทนี้อาจจะดู คณิตศาสตร์เยอะนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเราเรียนดิฟ มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราน่าจะพอทำได้บ้างนะครับ มีใครจะถามอะไรไหมครับ